สวัสดีครับทุกคน ผม BIGTOS ขอต้อนรับสู่เกม JoJo Bizarre Adventure All Star Battle R นะครับ ในโหมด ARCade เหมือนเดิม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับตัวละคร อย่างโปนาเลฟนะครับ มา support เขาเป็นโจทาโร่เหมือนเดิมครับ เนี่ยเหมือนเดิมและสีสวยดี อุ้ยเจอกับสโตรฮาน DLC
てめえもコインみてえに串刺しにしてやるぜ。
ฉันจะเสียบแกให้ทะลุเหมือนเจ้าเหรียญนี่เลย
ストロハイムが相手だ。
แกจะท้าทายกับสโตรฮานผู้นี้เหรอ มา ฮึบโจ้เฮ้อ อันนี้ไม่มีท่านะครับ อันนี้เป็น basic เลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จุ๊บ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  มา ฮึบอะไรอะไรอะไร เอ้าโอ้เร็วไป เออ มานี่ ฮึบจึ๊บจึ๊บโซ่ จึ๊บจึ๊บอ้าว โอ้ แทงจึ๊บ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  มานี่ เฉือน ฮึบ ฮึบจึ๊บจึ๊บ โอ้ดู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  เรียบร้อย มา ฮึบจึ๊บจึ๊บจ้โอ้จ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 ้ เดี๋ยวเก็บเขาสามเกตครับเดี๋ยวทำให้ดูไม้ตาย มันมีสองแบบเขาโปรตังเลฟเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบมีลูกเล่นเยอะดีครับ โอเคเดี๋ยว combo นิดนึงอึ๊บอึ๊บ โทษแต่โอ้ นี่แน่เฟียบจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคพอแล้วพอแล้ว มา cast off จึ๊บจึ๊บจึ๊บ Fever Chariot นี่ ฉันจะฟันให้แกได้เห็นของความเร็วของมัน เป็นยังไงทักษะเพลงดาบของฉันเหรอ เรียบร้อย เจอหลวงพ่อ มาขโมยดิสไปแล้ว เพราะว่าเป็นตัวละครเนื้อถ้าเราแบบว่าเล่นดีๆเป็นตัวละครที่แบบโอ้โหต่อ combo ได้เยอะมากแต่เล่นยากมากครับโปรตเลฟเนี่ย ท่ามันต้องเลี้ยงเยอะมากครับ มันไม่มีท่าแบบว่าเป็นท่าแบบ basic ของโจทาโร่แบบ อย่างนั้นนะครับ มันเป็นท่าแบบเปิดกรอบแทนไม่เก่งไหมที่ผมใช้อ่ะ จุ๊บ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 นี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 เนี่ยแต่เลี้ยงข้อดีคือเลี้ยง combo ได้ดีครับ เล่นแบบสบายๆเลย จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ ยืดระยะหน่อยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เอาไปดีเอาไปดีไปดี perfect ฮึ ว้า ไฟจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ดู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 นี่นี่นี่จุ๊บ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 โอ้โหเนี่ยนี่เขาโบ basic ครับเล่นไม่ยากเลยเห็นไหม อะไรแล้วเอ้ยไม่โดนเหรอนี่นะฮึบฮึบ เฮ้ยโจโจโจ บ้าเฮ้ยกดผิด เชนเลียลงมา1 2 3 Silver Chariot แทง <gasps> ไม่โดนเว้ย ไม่เป็นไร งั้นเอานี่ไป ตึ๊ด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  ข้อเสียคือระยะมันเป็นเส้นตรงครับมันได้แบบว่าเหมือนโจทาโร่ขนาดนั้นเลย เหมือนท่าโปรเนี่ยมันเน้นพวกอะไร mid บ้างระยะกลางนะครับ โจทาโร่มันได้แบบโอ้โห high เลย อ้าวเจอตัวเดิมแต่โอ้โหมี stand คราวนี้เป็น The World แปลกดีว่าอันนี้ ได้เลย เท่เท่ แต่เป็น The World แบบเวอร์ชันโอ้โหผอม โอ้ไม่โดน อะไร ปาดกระเดือก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ปาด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  ตึ๊ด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  อ้าวนี่ก็โดนสิครับพี่ โอ้ดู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 อ้าวเรียบร้อยแตก โจโจโจ จุ๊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  มาลำดาบหน่อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อย่าเปิดก่อนได้เปรียบเหรอ เอ้ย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 ลบลบลบ อย่าเข้ามาเรียบร้อยโดนเข้าไป จุ๊บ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  โอเคจังหวะนี้ได้แล้ว มา cast off หน่อย Fever Chariot ไม่ถึงโอ้โหเซ็งอันนี้เซ็งมาก โอ้โหอย่างเซ็งอ่ะ ผมเล่นช้าไปสินะ โอเคเล่นช้าไปเล่นช้าไปครับ ขออภัย ได้เอเลย ขอให้สนุกกับนรกนะ เรือเปลี่ยนท่าโปรเเลฟ มาเจอโคอิจิ มาลุยเลย ร่างหัวเขียวซะด้วยนะ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอาซิเอาซิอึ๊บ หายไปครึ่งหลอดแล้วแป๊บเดียว อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร เฮ้ยจึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เรียบร้อย มา บอกตัวว่าบอกมาแล้วสนุกว่ะอับดุลเยอะ จึ๊บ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  มา ฮึบฮึบฮึบ ฮึบจึ๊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 บกดผิดปุ่มไปเยอะผมจะ stand off สักหน่อยไม่เป็นไร มา basic แล้วกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ Fever Chariot นี่ Cast off ฉันจะแสดงให้แกเห็นความเร็วของมัน วิชาเพลงดาบเป็นยังไงบ้างล่ะ นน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  เนี่ยบอกตัวว่าเล่นง่ายกว่าอับดุลอะไรเยอะมากครับ เขาขี้นี่บอกตัวว่าผมแทบเล่นไม่ไหวมันเล่นยากจริง โจทาโร่สำหรับผมนะดีสุดแล้วอ่ะ อุ้ยเจอทริส โอ้เขาชอบชุดนี้เลยอ่ะผมผ้าไว้ ปาดกระเดือก ฮึจุ๊บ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  โอ้พลาดอีกแล้ว ไม่น่าปฏิเสธการลังเลตัวเอง มานี่ ปาดอีกทีแล้วก็ลำให้น้องสาวหนึ่งทีหน่อย เออฮึบจึ๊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 บ ฮึบจึ๊บ ฮึบเออ ฮึบจึ๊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 บ จึ๊บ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 โอ้โหรุนแรงรุนแรง สับเข้าให้ปึ๊บปึ๊บจะเอาไม่โดน โอ้แม่สาวน้อยบังอาจนักนะ มา cast off หน่อย อุ้ยอุ้ย บังอาจนะ อุ้ยรู้ทันได้ไงวะ Fever Chariot Cast off ฉันจะแสดงให้เธอเห็นความเร็วของมัน เป็นยังไงบ้างล่ะทักษะดาบของฉันเนอะ เฮ้ยจังหวะนี้โลตโลลาดา <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้โห เธอจะเป็นผู้หญิงนะฉันก็ไม่เป็นปราณีหรอก โอ้ยเจอกับโจเซฟซะด้วย ตอนแก่ด้วยนะครับ มา เฉือนก่อนหนึ่งทีแล้วก็ฮึบปึ๊บโจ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  โจโอ้โหช้าไป ผมเริ่มลนแล้วตอนนี้ไม่เป็นไร 1 2 3สับเข้าให้อึ๊บอึ๊บไม่เป็นไร นี่จุ๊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  เรียบร้อย ฮึบฮึบจึ๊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 บ เรียบร้อย perfect ด้วย เบอร์อยู่ ว้า เปิดก่อนเลยครับ ลำดาบใส่โจเซฟหนึ่งที ผมว่าโจเซฟเป็นตัวละครที่หลายคนชอบมากนะผมก็ชอบนะครับ เป็นตัวละครที่แบบว่าเอ้ยเป็นตัวฮาแล้วก็ตัวแบบสีสันดีของเรื่องภาคนี้ กดวิโทยะ มานี่ <laughs> เรียบร้อย นี่แน่ โอเค มา cast off หน่อยครับพี่น้อง โจโจ โอ้ ฮึบฮึบโจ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  Fever Chariot นี่ cast off ผมจะแสดงวิชาผมให้มันดู เป็นยังไงบ้างล่ะเพลงดาบของผมเนอะนนนนนนน S ด้วย what จริงดิ แล้วอย่างนี้ได้ S อีกเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ โอ้เจฟฟิตวากอน มาครับ ในข้อเดียวโจเซฟคือผมไม่ต้องมาห่วงเรื่องการกดปุ่มแบบผิดปุ่มอ่ะ โอ้ จุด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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มานี่โอ้ นี่ไง อึ๊บจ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 ึ๊บ จึ๊บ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 โอ้โหรุนแรงรุนแรง จึ๊บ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  มาครับ เออไปโอ มา โจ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  เฮ้ยกูไม่โดนอีกแล้วโอ้ย นี่นี่นี่ นี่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  โอ้ย โอ้อีกแล้ว เจ้าจุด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  โอ้เอาเหรอเอาเรื่องเหรอเอาเรื่องเหรอครับ ผมกะจะไม่เอาเรื่องคุณแล้วนะติดบอกว่าโอ้ เฮ้ มา cast off เลยกัน เออ โอ้โหไม่โดนป่ะ ชาเรียแทงครับอุ้ยไม่โดน เอาว่าเอาว่าเอาว่า โอ้ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว ประมาทไม่ได้แล้วชอบติดเล่นผม ติดเล่นไม่หยุดเลยตอนนี้ ติดเล่นผมก็จะต่อคอมโบฮะเอาดูไง ไม่ตายเฟยลนตลอดตอนนี้ เอเลยครับเสียเวลาไปเลย มาเจอคีร่าอีกแล้วดับสุดท้าย เอครับมาจบกันเลย มา เอาไปดี จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  จุกจุก ชิบะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหมัน เฮ้ยโอ้โหผมโดน มาดิ เฉือน โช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 โจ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 โอ้โหไม่โดนอีกอะ เล่นช้าไปตลอดผมตอนนี้เป็นไรวะ จุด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  โดนเข้าไป แต่มันได้ทำให้ตายครับ
絶望の淵へぶち込んでやる。
จุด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  มา จึ๊บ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 โอ้ยแย่ผมกดผิดตลอดเลย ฟีเวอร์ชาริสนี่ มา ใส่มันจะยุด โอ้โห ดูเลือดดิคอมโบนี่เบสิกก็เนี่ย จึ๊ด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  ชิบะ ฮึบ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ วิธีหลบเชียร์เนี่ยคือกระโดดหลบออกไปครับแค่นั้นแหละ เพราะถ้าไม่ตายมันจะไม่อยู่นะจนกว่าเราจะโจมตีผู้ใช้ ต่อให้คุณนอนอยู่ก็โดนท่าเนี่ยโคตรขี้โกงเลย โอ้คะแนนโอเคเลย โอเคก็สำหรับเกม JoJo Bizarre Adventure All Star Battle R ในบท ARCADE ก็ถือจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับผม
Let it go, paint my body gold. Take our bodies higher and higher.